สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ
สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ
อะทำอะไรเนี่ย
ปิ้งขนมปังค่ะ
เอาปิ้งขนมปังเหรอทำยังไงบ้างนะขนมปัง
ทาเนยแล้วก็แปะไว้กับกระทะร้อนๆก็ใช้
<laughs> เอาทาเนยแล้วก็แปะไว้กับกระทะร้อนๆเนี่ยง่ายป่ะจ๊ะ
จ้า
เนี่ย
ง่ายไหม
ง่ายไหม โอ้ไม่เห็นจะยากเลยแค่ทาเนยแล้วแปะไว้กับไว้กระทะร้อนๆอุ้ยตายแล้วอุ้ยไหนดูดิดูสิดูสิดูดิเนี่ย
เออต้องวุ้นเส้น
นี่อันไหนไหนไหนดูสิโอ้ยดูสิ
เอิดนะ
ต้มวุ้นเส้นให้ลูกดูสิอืดแล้วเนี่ย
คนนั้นตากไปน้ำแห้งเลย
เอ่ออาเฮียตักไปเรียบร้อยแล้ว ทำกับข้าวให้ลูกกินทุกเช้า
แต่เดี๋ยวจะไปนวดละมั่งเห็นว่าไปนวดที่ไหน
เออเดี๋ยวจะไปนวด
ที่กรุงเทพ
เดี๋ยวอาเฮียเราจะไปนวดแล้วก็จะซื้องาดำมาให้เรากินบำรุงข้อเข่า อุ้ยดูสิเนี่ยดูสิกินปลากินปลาขา
นวดหมอจีนเห็นว่า
นวดหมอจีนอ่ะ น่ากินไหมล่ะดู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 แข็งแรงดีนะ เราต้องบำรุงแม่เราให้แข็งแรงอยู่เสมอไหนชิมสิชิมยัง
ยังเลย
ยังเลยเหรอแล้วไม่ชิมเหรอ
นี่ ชิมกันเลยต้องกินกับกาแฟเดี๋ยว
เอาเหรอเอาไว้กินกับกาแฟใช่ไหม
พอดีไม่ต้องกินข้าว
เออพอดีไม่ต้องกินข้าว เรียบร้อยแล้วมื้อเช้าทำให้ลูกกิน
เสร็จแล้ว
เสร็จเรียบร้อย เราก็พามาดูแม่ทำกับข้าว แค่นี้นะ